ผมจ่ายค่าเทอมเป็นบทเรียนชีวิตไปด้วยหนี้ 10 ล้านบาท ความสำเร็จที่ไม่มีที่ติมันพาเราไปล้มได้เร็วแค่ไหน EP 4 บทเรียน 10 ล้านสอนอะไรเราบ้าง อย่างแรกที่ผมเรียนรู้คืออย่าเร่งรีบสำเร็จเพียงเพราะกลัวว่าจะตามคนอื่นไม่ทัน ทุกคนมีความสำเร็จเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ใครเป็นคนชี้วัดความสำเร็จนั้นถูกไหมครับ แค่คุณมีความสุขและพอใจกับสิ่งที่มี แล้วเลิกใช้ชีวิตตามเส้นทางของคนอื่นสักที อย่างที่ 2 การเป็นหนี้10 ล้าน มันทำให้ผมรู้ว่าการมีเงินกับการมีวินัยในการเงิน มันคือคนละเรื่องกัน เหมือนที่ผมเล่าใน EP ที่แล้ว หาเงินได้เยอะจริง ใช้หนี้ได้เยอะจริง แต่ชีวิตส่วนตัวยังลำบากอยู่ เพราะไม่เข้าใจเรื่องการเงิน อยากให้มีหลักสูตรสอนเรื่องการเงินเข้าในระบบการศึกษาจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอตอนเป็นผู้ใหญ่ และบทเรียนสำคัญคือช่องที่ให้กำลังใจคนอื่นมาหลาย ๆ ปี พอถึงเวลาที่ผมล้มกลับให้กำลังใจตัวเองไม่ไหว ผมซึ้งกับคำว่าพอเป็นเรื่องของตัวเองมันคิดไม่ออกจริง ๆ ว่าจะต้องทำยังไง ผมก็เลยศึกษาเรื่องฮิวใจเยอะขึ้น เพื่อจะได้เข้าใจตัวเองฮิวใจตัวเองได้ แล้วเราก็มีแรงให้กำลังใจคนอื่นได้ ล้มไม่ได้แปลว่าเราลุกไม่ได้นะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำเนิดและกำลังท้ออยู่ครับ แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากบอกอะไรกับตัวเองในตอนที่ทุกข์ที่สุด EP 5 มาคุยกันต่อครับ